ป้าสรพาชิวพาชิมจะพามาชิมอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่แคนตาลูปจากเจ้าของสวนนะคะโดยตรงเลยเนาะลูกเล็กๆแต่ว่าหวานฉ่ำชื่นใจอันนี้อันนี้พี่เจ้าของร้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ แคนตาลูป แคนตาลูปค่ะ ค่ะลูกเล็กๆนะคะ ค่ะ หวานหวานฉ่ำค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ชื่อพี่อะไรคะ
พี่กิฟแตงโมค่ะ
พี่กิฟแตงโม อันนี้ร้านประจำไหม
ค่ะ ค่ะร้านประจำค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะคะเจ้าของสวนทำเอง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูค่ะ
ค่ะ กำลังรถรถกำลังมาส่งค่ะเจ้าของสวนมาเองนะคะ เจ้าของสวน
<laughs> พี่แคนตาลูปราคามันเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้
เมียเมีย โลสามห้าค่ะสามโลร้อย
อุ้ยสามารถทำไมมันเป็นราคาตลาดเลยเหรอไม่ใช่ราคาส่งบอ
ไม่ใช่ ขายทุกปีค่ะส่งส่งก็เป็นอย่างหนึ่งส่งก็เป็นแบบว่าสิบกระถุงขึ้นไปนะคะ
อื
ส่ง
ม
ค่ะ
อันนี้ อันนั้นเจ้าของสวนนะคะ ทุกคน
ค่ะนี่ผู้ผลิตค่ะ
อันนั้น ผู้ผลิต
ค่ะคนนี้ขาย
อันนี้อันนี้ อันนี้ผู้กุมบัญชี
ค่ะ ค่ะชิมได้เลยนะคะ
จ้าอันนี้พี่เขาจะผ่าให้เราเห็นสดๆในกล้องเลยนะทุกคน
นี่ค่ะ ค่ะค่ะจะเป็นสีส้มสวยมากค่ะฉ่ำ
ว้าว
ค่ะ
ทำยังไงจะได้ชิมเนื้อเอื้อย
ชิมเดี๋ยวนี้ค่ะชิมเดี๋ยวนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะทุกคนอุ้ย สวยสวยมากเลย
เป็นแบบนี้นะคะ หวานกรอบด้วยค่ะอ่าชิมได้นะคะ
หวานกรอบโอ้ หวานกรอบ อีกชิ้นหนึ่งให้หัวหน้าหนูชิมหน่อยค่ะ
ค่ะ
พี่อาเมดเอาให้น้องหน่อย
ค่ะ
อันนี้
ดำสีดำกับที่มันเป็นลายลายขาวๆนี่ต่าง
ตัวนี้เป็นสีเหลืองค่ะตัวนี้เป็นสีเหลืองนะคะ
ว้าว อันนี้สดๆเลยนะทุกคน
ค่ะสดๆจากสวนเลยนะคะ
อ๋อถ้า
อะไร
อ่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
เอาอันนี้ลูก
จ้ะ
ทำมาก
นั่นตัวนั้นเขากำลังมามาลงใหม่นะคะ
จากสวนใช่ไหมพี่
ลูก ค่ะจากสวน
อืม
เราผลิตเองค่ะ
หวานมาก พี่ขออีกชิ้นหนึ่งหน่อยอุ้ย
ค่ะ
ตกใจ
นะคะเนี่ย ให้หมดเลย
พี่ก็บอกว่าลูกนี้โปะให้กินหมดเลย
ค่ะกินหมดเลยค่ะ
อืม หวานหวาน
เดี๋ยวใส่ถุงเลยนะ
หวานเพื่อ
เราทำเองค่ะผลิตเองค่ะส่งเองค่ะ
อันนั้นพี่เข้ามาจากสวน
จากจากสวนเดี๋ยวจะตัดเล็กๆให้นะคะ กินได้ชิมได้ ถึงลูกเล็กแต่ว่าอร่อยนะคะ
คุณภาพ
จ้าค่ะ
ลูกเล็กแต่คุณภาพค่ะทุกคน
เราเราเราก็ปลูกในนาเนาะ เราก็เป็น
อันนี้อันนี้ให้น้ำให้ปุ๋ยอ่ามีมีมีบำรุงด้วยอ่าฮอร์โมนวิตามินอะไรต่างๆไหมคะ
ค่ะ สายค่ะ คือ ต้องถามเขาผู้ผลิตคนค่ะ
อืม
ก็ก็มีบ้างนะคะค่ะ ก็มี ปุ๋ย มีปุ๋ยแล้วก็ใส่ขี้ไก่
อืม อันนั้นพี่เขากำลังเอาลงจากรถสดๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูจากสดๆจากต้น
ได้ค่ะ
พี่เอามาจากสวนท่าลาดใช่ไหม
แม่นครับแม่
อันนี้ผู้ผลิตนะคะทุกคน อันนี้ผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จกับแตงโมสวยๆนะคะคันนี้นี่เจ้าของสวนนะคะ อันนี้สวนตัวเองเลยใช่ไหมไอ้โอ้ยสุดยอดเลยเดี๋ยวว่าหลังขออนุญาตไปบุกสวนหน่อยนะคะ
ครับครับ
สวยสวยสวยค่ะ
ลูกเล็กก็สวยนะคะ ลูกเล็ก ลูกเล็ก ชมลูกเล็กนะคะแต่ลูกเล็กขึ้นไปนะคะ
อืมอืมอืม อืมอืม
ลูกเล็กก็จะแดงฉ่ำนะคะ
อืม
ลูกเล็ก
สดสดจากสวน
ค่ะ
อืมทุกคนนี่เลยลูกเล็ก
ค่ะลูกเล็กค่ะ ลูกใหญ่แดงกว่านี้นะคะ
ลูกใหญ่จะเข้มแดงกว่านี้อ่ะ อันนี้
ค่ะนี่ลูกเล็กคือว่าปลายมันแล้ว
อันนี้คือผ่าพิสูจน์ใจเลยค่ะ
ค่ะ ลูกเล็กเอาแต่ลูกเล็กขึ้นไปนะคะเพราะว่าลูกเล็กนี่คือว่าแดงขนาดนี้นะคะ
อืม ค่ะ อันนี้คือมาจากสวนเลยนะคะ แดงแป๊ดเลยนะทุกคน
สุขจัด
แดงพี่คะขายอันนี้ให้หัวหน้าหนูหน่อย
สับแม่พร้อมสุขจัด
อืม
ไป
อันนี้ตั้งประจำเส้นอุบลศรีสะเกษใช่ไหมคะ มีทั้งแตงโม มีทั้งแคนตาลูปสวนเราหมดเลย
แม่นครับ
โอ้ย
แตงไทยกับนี่แตงไทย
ไอ้ไอ้ชื่อหยัง
ซื้อสมอน
พี่สมรเนาะเอาไอ้สมรเนาะ พี่ผู้หญิงชื่อไอ้อย่างนะ เอ้ยอย่างนะ
ซื้อกิบครับ
เอ้ยกิฟเนาะ เป็นเจ้าของสวนเนี่ยนี่คือผู้ผลิตและผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของไร่แตงโมนะคะนี่ จากบ้านท่าลาดจังหวัดอุบล อืม อันนี้ใส่นี่ลูกเจ้าบาทค่ะไอ้ หนูเห็น
ผมพูดนะครับผมผมรู้จัก
เอ้ยไอ้กิฟลูกนี่เจ้าบาท จะเอาแคนตาลูปนำ
ค่ะโอเคโอเคโอเค
จ้ะ แคนตาลูปเลือกให้น้องสวยๆหนูเอาร้อยหนึ่ง
มันความสวยก็แซ่บเท่าความแตกนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นแก่จัดนะคะ
ให้มันแตกเลยไม่เป็นไรเพราะหนูรู้ว่าแคนตาลูปแตกมันจะมันจะหวาน
ค่ะ ได้ค่ะเนาะ
แมนเพราะว่าเจ้าของสวนหนูเคยคุยกับเขาอยู่
ใช่แล้ว
แมน แต่ว่าสวนนี่เขาจะอยู่ยโสธร
เชื่อไหมมาส่งรูแล้วนะคะเนี่ยแบบหนัก
แบบนักบ่
หนัก
โอ้
หนักนะคะ
สองโลเลย
ไม่ใช่ว่าเขาผลิตไอ้ตัวนั้นขึ้นไปนะมันเป็นสามโลกว่าๆนะคะ
จะอิ่ม ซีอิ่มบ่นั่นซีอิ่มบ่นั่นคืออัน
ค่ะ อ่ะแถมนะคะเนี่ย
แถม
สองโลกว่าค่ะ
สองโลกว่านักมันนักเพราะมันแน่นโอ้แมนอยู่
หนักค่ะเพราะว่าเขาแน่นเนื้อค่ะ
เธออันเท่าไหร่คะเจ็ดสิบกับกับร้อยสิบเป็นร้อยแปดสิบเนาะเอ้ย
เจ็ดสิบ